สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสาวหวึ่ง Channel ค่ะ วันนี้จะมาดูน้องเขา ตักหอยเชอรี่ มีไอ้เจ้าตัวยุ่งมาด้วย หอยเชอรี่ ฝนตกแล้วหอยออกเต็มเลย เป็นคลองเล็กๆนะคะ ไข่หอย ไปดูน้องเขา อุ้ยได้เยอะเลยน่ะนะ
ใช่
อุ้ยแป๊บเดียวเอง เขาเรียกว่าอะไรนะภาษาพม่าพี่ลืมละ
ขยู้ขยู้
ขยู้หอยเชอรี่ ภาษาพม่าเขาเรียกว่าขยู้นะคะ เนี่ยอู้นี่นะแต่มันอยู่ตรงกลาง
โอ้น้ำไม่ไปน้ำมันลึก
เดี๋ยวตกน้ำ <laughs> แต่น้ำมันใสอยู่นะ
ไม่ได้ค่ะ ตรงนี้น้ำลึกจริงๆนะ ใช่ค่ะ
อู้มันออกไข่เต็มเลย นี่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 อูมันเริ่มเลยนี่ นี่
ไม่เห็นเมื่อกี้
ลูกใหญ่เลยนี่
ใช่ค่ะ ก็มอง
ลูกเรียกเป็นลูก
โอ้
<laughs> ตัวใหญ่เลยเนี่ย
ตัวใหญ่มาก ก็มอง
พี่ขอถ่ายคลิปหน่อยนะ
ได้ค่ะ ไม่
มาถ่ายคลิปน้องเขาเก็บหอยเชอรี่ มีเยอะเลยนะเนี่ย โอ้
อร่อย
มีเจ้าตัวยุ่งมาด้วย ตามไปดูตามไปดู โอ้มีไข่มันเต็มเลยเนาะ
ใช่ค่ะ ไข่กินไม่ได้เขาบอก
นั่นนะมันอยู่ในผักตบนะเนาะ
อ๋อ ช้าหน่อย
โอ้นั่นน่ะอยู่ในต้นอะไรนะต้นกกเนาะต้นดอกธูปเต็มเลย มีปลาตัวเล็กๆด้วย
ปลาช่อนมีนะตัวเนี้ย
ปลาดุกปลาช่อนก็มี
ปีที่แล้วที่เขามาหากันนะ ไม่มีใครหาไง เจอพวกพม่าลูกไม่อยู่ เอาไปแช่น้ำคืนนึงมันจะทำให้แบบ
แล้วไปทำยังไงอะ
เอาไปต้ม
ต้มแล้วจิ้มน้ำพริกอย่างนี้เหรอหรือเอาไปผัดไปแกง
เอาไปยำไง
อ๋อเอาไปยำอ๋อยำใส่อะไรแบ
ใช่ค่ะ ใส่มะนาวใส่
บไทยหรือแบบพม่า
มะนาวใส่
<laughs> ใส่มะนาวใส่พริกใช่ไหม
หอมแดงใส่พริกป่น
<laughs> น้องเป็นชาวพม่านะคะมาเก็บหอยเชอรี่ชื่อน้องอูมิอู ตามไปดูน้องกัน <laughs> อุ้ยตรงนี้น้ำใส
ใช่
ได้เยอะอยู่ น้ำใสสะอาด เอ้าไอ้เจ้ารวยวิ่งหน้าตั้งเลย
มีแต่ใบนี่เยอะ
นี่พี่ลืมถือกระชอนยาวๆมาด้วย
นะยาว นะไปไกลโห
เออมีอยู่
พี่ไม่ถือมันเสียดาย
พี่ ลืมถือมาให้นู่นน่ะตรงกลางอ่ะเยอะมากเลย
น้ำมันลึกมากเลย
เออ นั่นน่ะอยู่ในต้นกกเต็มเลย ไข่หอยเชอรี่สีชมพู เต็มเลย
ไข่ ไข่สีชมพู
ได้เต็มกระแป๋งแน่ๆงานนี้
ไข่ เอาไปต้ม
กับบรรยากาศยามเย็นนะคะ นั่นไงดอกสโหนออกดอกแล้วสีเหลืองๆเห็นแวบๆอ๋ออร่อยไหม
เก็บเอาไปขายไข่ อร่อยค่ะ
น้องเขาเก็บดอกสโหนไปผัดไข่ อร่อย ตามไปดูอีกสักแป๊บหนึ่ง โอ้น้ำมันใสอยู่เนาะฝั่งนี้
ใช่
นี่เต็มเลยตรง
หัวไปเนี่ยเนาะ ถ้ามันโดนนิดหนึ่งมันก็จะลงไปในน้ำมันก็รู้เหมือนกันนะ
เออ ได้เกือบเต็มกระแป๋งแล้ว เก็บหอยเชอรี่ค่ะ
ตา ที่ก็จะบอกไม่มีใครกิน มีแต่คนพม่าไป ตัวผู้หรือตัวเมียก็ไม่รู้ตัว แก่
โอเคพี่กลับแล้วนะ
ค่ะ มีเท่านี้
คลิปนี้สาวหวึ่งก็ไปก่อนนะคะคุณผู้ชมสวัสดีค่ะชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้สาวหวึ่ง Channel ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ